สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานงานพี่แจ็ค มีใครเสียน้ำตาเหมือนเราบ้างไหม คืออยากจะบอกว่าเราแบบนั่งอ่านดราม่ามาทั้งวันมากๆ แล้วเราก็ไม่รู้จะทำคลิปยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย คือเราอยากออกมาพูดเหมือนกันในนามในฐานะที่เราเคยเป็น marketing ของ Event Organizer นะว่าแบบ เออที่ทำไมเขาทำแบบนี้เนี่ยทางผู้จัดเขาทำแบบนี้เนี่ยเพราะอะไร คือในส่วนของ Marketing เนี่ย การที่จัดงานอีเวนต์อะไรครั้งแรก หรือว่าการมีงานที่คิดว่าคนน่าจะเยอะครั้งแรกเนี่ย การเก็บภาพหรือการเก็บวิดีโอเนี่ยเป็นงานที่สำคัญมากๆ แล้วเราก็อยากเราเองอะนะเราก็อยากได้ภาพที่ออกมาสวยๆหรือว่ามุมดีๆ ที่จะสื่อออกไปหรือว่าเป็นภาพที่จะใช้ในงานอื่นๆ อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราก็เข้าใจแหละว่าเออทำไมเขาไม่เอาบง หรือไม่ให้เอาบงอื่นเข้างาน เพื่อที่ว่าอยากให้มันทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสีเดียวกันหรือโทนเดียวกัน หรืออาจจะมีคุยกันกับพี่แจ๊คแล้วว่าเอออยากให้โทนมันออกมาเป็นแบบนี้ เพื่อที่จะให้ภาพออกมาสวยที่สุด แล้วเขาก็มั่นใจว่าอากาเซ่ไทยเนี่ย จะสามารถทำตรงนี้ออกมาได้ดีมาก ๆ ในความเชื่อของเขาในความเชื่อของพี่แจ๊คเองเขาคิดว่าคนไทยเนี่ยที่สุดแล้วสำหรับเขาเลยเขาเลยมั่นใจในส่วนนั้น ไม่งั้นเขาก็คงไม่ได้รับรู้หรือว่ามีการห้ามเอาบงอื่นเข้าไปในงานนะคะ อันนี้เราขอพูดในฐานะของ marketing นะ ทีนี้ว่าพอหลังจากที่คอนเริ่มแล้วอะไรแล้วเนี่ยโหต้องบอกตรงเราแบบ เราก็ตามดูตลอดเลยคือเราก็เป็นทีมหน้าจออะค่ะ พอเราเห็นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นภายในงานเนี่ยบอกเลย น้ำตาไหลสุดมาก รู้กันหรือยังเหตุผลที่พี่แจ็คเขาอยากเห็นทะเลดาว มันคืออะไร การที่เขาเคยบอกว่าไฟหนึ่งดวงในบ้านนั้น คือเหมือนการที่มีคนใดคนหนึ่งรอคอยเขาอยู่ รอคอยเขากลับมาที่บ้าน วันนี้ก็เหมือนคนไทยกำลังรอพี่แจ็คกลับมาที่บ้านเช่นกัน ทะเลดาววันนี้สวยมากๆเลย ขอบคุณอากาเซ่ทุกคนที่ทำให้ทะเลดาวอยู่เป็นบ้านพี่แจ็ค